สรุป
สรุปแล้วล่างบ่เปลี่ยนมีเท่านี้ เอาล่างไปก่อนล่อขันน้ำมนต์เอาเลขบนตอนมาล่อเลข ขันน้ำมนต์บัดนี้
เอาครับผมสวัสดีครับผมเนาะFC ที่เข้ามาติดตามทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้มาตามต่อแนวทาง ปู่578ครับผมเนาะ ปู่578ครับเนาะ694เนาะแล้วก็50เข้าเต็มๆสูตรมาครบล่างเข้าอีกแล้วพี่น้อง เนาะสำหรับวันนี้เป็นตัวใดปูที่เน้นให้มาตัวใดต่องวดเลย เนาะรอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันครับ ได้สุดสามตัวปู
มันเข้านั่น64นั่น9669นั่นค่อยตัวมันว่าเป็น6 6 9 6 6 4
หงเนาะปูเนาะหงหามเต้าไหม
หงครับเต้าก็เจ้าก็ว่าเต้าหงน่ะมันเป็นหงกับเก้าเขาเว้านั่นน่ะ
หกสองตัวพร้อม
6 2ตัว6 2ตัวเนาะเต้ามันก็ น้ำสีแล้วว่าในเงินหงบาทนี่หงใหญ่ หงบ่หกกับเก้าว่าซั่น ออกดีซะ
แล้วการมาครบล่างได้ปู
มาครบบนล่างออกแล้ว
ออก
0158บ่
ครับผม มาครบบนล่างนี่
มาครบล่างเลย
เข้านะมาครบบนล่างนะ พี่น้องเนาะเอามาตามต่อแนวทาง ปู่578นะครับเนาะเอาอันนี้สายบุญเพิ่น ร่วมเข้ามากับทีมงานเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเนาะ คุณนวลปางเนาะ เอาขอบคุณหลายๆนะครับเพิ่นร่วมบุญมากกับปู่สายสหาย เนาะหรือว่าปู่578นี่แหละพี่น้อง เนาะ เอา ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะเดี๋ยวมื้อนี้มาตามแนวทาง กับปู่ ต่องวดครับผมเนาะ เอาผู้ใดเข้ามาติดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตาม ปู่กำลังเฮ็ดให้อยู่
อันสูตรนี้มันบ่พลาดดอกนี่
สูตรดับบ่ปู่
ตรงกันมันบอกไปกลับ ไปกลับมันก็สิมีอยู่26 37เอาสูตรนี้ไปใส่เลย สูตรอันเลขหน้าหลัง2ตัว3ตัวใส่กันพลาดเลยงวดว่าหั่นนะ งวดก้อนนั่นนะ450ประกบใส่นับหน้านับหลังพลาดเลยมันบ่อยู่เอาสูตรนี้ไปใส่บัดนี้ เลขดับบนล่าง สูตรนี้บ่พลาด กลับไปแล้ว
เอาละชมรับฟังไปนำกันพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางปู่ 578ครับ ปู่เขียนชุดเลขดับ บนล่างให้เนาะ
มันที่มี51 51 15 51 15 62 26 73 37 8 84 48 95 59 06 60 1771 82 28 93 39 51 15 26 62 37 73ตัวนั้น84
ครับผม
48มันก็หลายตัวเดี๋ยว62
<laughs> 62นี่เลยปู
7 73ก็หลายตัว
73กับมีแล้ว
มันจะมีเท่านี้ล่ะทั้งหมด
เด้48
84 48 95 59 60 06 17 71 28 82 93 39 15 51หมดแล้วนี่คือดับบนดับล่าง
ชุดนี้รับอยู่นะปูเนาะ
สูตรนี้มันดับอยู่นี่สูตรนี้มันดับอยู่นี่สูตรบัก นั่นดับบ่อยู่
เอาสูตรดับปู สูตรนี้ดับอยู่ปูว่าเนาะสถิติบ่เคยพลาด
เนี่ยเอาสูตรนี้ไปใส่สูตรนั้นมันดับพลาด้บ่อยากเอามาใส่คันใดพลาดบ่เอามาใส่
โอ ครับผมต้องเอาโตเด่นๆคักๆนั่นแหละ FC ปู เอาอันนี้เข่าเนาะพี่น้องเนาะ
เขามันเข่า964เขาก็มันตัดเลนกัน
964
ก็ว่าวิ่งถ้าวิ่งก็วิ่ง6มันก็มานี้ มันก็มา6
เอา
<coughs> เพราะว่าเลขกัน12 3เป็น36ก็เว้าอยู่ว่าเศร้า
ครับ
มันต้องมาตัวหนึ่งจนได้บัดนี้12 9เป็น108ได้บัดนี้ เลขตารางนั่น เอาตามหนังสือนั่นล่ะคิดว่าหนังสือบางหันมันบ่เข้า
ครับ
มันพลาดไปเลยล่ะในหนังสือน่ะ เลขบน
มาครบบนล่างยังไม่มาบ่ปู
ยังลอกคันน้ำมนต์เลขบนกัน เอาเลขล่างไปก่อนเลขล่างนั่น
เอาเลขล่างไปก่อน
เพราะว่ายังลายมืออยู่ดอก
ครับผมเพิ่งออกไป
ล่างมันที่มีอยู่18 92 แล้วก็ 58 12
ครับผม
03เนี่ย มันไม่เลขล่างมันมีเท่านี้ คันเก่ามากคือ92 93มันไปแล้ว
93ดับไปแล้ว
คันมันออก มันที่ออกเสลียง
อืม
นี่ ออก69ตั้ง6มานี่ ตั้ง9หลักหน่วย5ล่างก็ตั้ง5หลัก10หลักหน่วยก็ตั้ง0มันที่ออกเสลียงขจับตัวใดตัวเด่นตัวเด่นไปใส่นี่มันที่ออกเสลียงทันที
ครับผม
เพื่อมันออก03นี่ออก0 3 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1ตั้ง3หลัก10ออก03ตั้ง3หลักหน่วยออก0หลัก10 0 7 0 3นี่มันออก703เนี่ยเอา0ตั้ง
ครับ
ก็ไล่ไปมันตั้ง3มานี่ตั้ง3แบบ3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4นี่บาทนี่ตั้งตารางออก7 5ตั้ง7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8นี่ตั้ง5บาทนี่5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6สูตรนี่นี่ตรงกันบ่มีออก
อื
ออกบ่เนี่ยตรงกันเห็นบ่มันบ่ออกมันตรงกัน
ม ครับตรงกันบ่ออก
บ่ออก
อืม
เลขตรงกันบ่ออกสูตรนี่เอาสูตรนี่ไปใส่เลย ดับทั้งบนทั้งล่างพร้อม
ตรงกันจังซี่บ่ปู่
ตรงกันบ่ออก
นี่จังซี่บ่
บ่ออก
โอ้
ออกหยังป่ะนี่นี่เด้ที่มันออก6 6 9 ล่างออก
<laughs> 50
50เห็นบ่ไปทั้งข้างบ่ป่ะนี่
อ่า อืม
นี่ละคันได้เด่นน่ะยิ่งใช้ทั้งข้างเลย นั่นเห็นบ่
อืม อืม
นั่นเห็นบ่
อืม
นั่นเห็นบ่
โอ้
นี่คือสูตร ไม่ได้แพงดอก
อืม
ตุงกันนี่เสื้อเทวดาองค์ใดก็มาโลดไล่เบิ่งโลดแต่ต้นปีนะ
<laughs> อ่าโอ้มันต้องเสลียงต้องเสลียงนะปูเนาะ
<laughs> เฮ้ยเอาสูตรนี้ไปใส่มานี่สูตรนั้นคือเลิกออกเลยเอาสูตรที่มันบ่พลาดนี่ไปใส่ตั้งให้
ครับผม อ่า
FC ไปไล่เบิ่งแต่ต้นปี
อ่า
ออก703ตั้ง0หลัก10ตั้ง3หลักหน่วยตั้ง7ล่างหลัก10 ตั้ง7ตั้ง5 หลักหน่วย
อ่า อ่า
ไล่ไป6หลักก็มาไล่ขึ้นตรงกันนี่เสื้อเลย
อื
เอาแต่เจ้าที่นี่อยู่ไสก็บ่ออกไปเหี่ยวหลังเบิ่งเลย
ม ครับผม
บาดมาจับเลขเด่นบาดนี่เลขเด่นว่ากัน5 7 8มาหลัก10ล่างเห็นบ่ คันหามาก็ไปทางนี้มันบ่ล่ะ
ครับ
52มันดับว่าหันมันบ่52บ่ได้นั่น
อืม
7ดับบัดนี้7มาคือ72 72ก็ดับ
ครับ
74ก็ดับก็บ่ได้อีก
อ
บัดนี้ 83 เนี่ยบัดนี้83
ื ม
83ก็ดับ
อ่า
81ว่าหัน81บ่ดับ83มันดับขัน8มาหลักสิบก็ยิงไปทางข้าง
อืม
นี่ มาหันนี่85มันบ่ไปมันออก5หลักสิบคือ50บาทนี่หลักสิบล่างบาทนี่
อ่า เอาวิเคราะห์ไปกัน
หลักสิบล่าง1 5 9 10ล่าง FC จับเงี้ยยอนเอาทั้งขางยิงใส่เลยนะ
อ่า
159มาหลักสิบล่างนี่ เขียนให้เลยเอาใส่ทั้งขางรถ10ล่างมานี่10ล่าง1 5 9ยิงใส่ทั้งขางเลย
อ
นี่มันมีเท่านี้หลักสิบล่างประจำวันที่16เดือน10ปี65ยิงใส่ทั้งห่างมันจะเหลือจักดูบาดนี่
ืม อื
อ๋อ
ม เอาพี่น้อง หลัก
ประกบมาแล้ว
หลักสิบล่าง หลักสิบล่าง
มีหนึ่ง หนึ่งขันมึงไปนี่มันว่า
ครับ
18
อ่า
มานี่18 14
อืม
16 18 14มีเราอยู่นี่18 16ขันหนึ่งไปเด้อ
ครับ
มันบาดนี่นี่หนึ่งมันมีตัวนี้มันมีตัวตัด
<laughs>
บาดนี้
อืม
ถ้าหามาหลักสิบล่างได้บาดนี้
ครับผม ก็ห้าโอ้
มานี้ มานี้ หา
อืม
ไปนี้
อืม
ไปนี้หาหลักสิบล่าง
ก็ 58
นี่มีที่นี่ เก้าแต่ว่าเลขที่ล่างนั่นนี่เก้ากันมากันเก้ามานี่นะ
อืม
มันเก้ามาเก้ามานี่ นี่หลักสิบมัน
92 94
นี่หลักสิบมันนี่
ครับผม อันนี้หลักสิบแล้วพี่น้องเด้อ
159มา 10ล่าง
159 อืม
ตัวปะทะใช่มันนั่น มันดีตัดออกแล้วคือเลข อันนี้มันสิอยู่อีกบ่บัดนี้ครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามมันสิอยู่อีกบ่เลขดับ
เอาพิจารณาเบิ่ง
ประกบแล้วมันก็สิ
เนาะ อันนี้เป็นเลขดับเนาะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเลขดับเนาะ อันนี้หลักสิบล่าง
61บ่ดับเด้อ แต่ว่าเลขเอาตามหนังสือนั่นล่ะเพราะว่าแล้วบ่เข้าหนังสืออันเศรษฐีมั่งมีน่ะ
ครับผม
คันเล่นได้เลขติดล่างบัดนี้
เอา
ตัวพระธาตุไสวันเนี่ย1 5 9ตัวนี้มี0มี8มี2ตัวที่ปะทะใส่ บาดนี้1กับ0บ่ได้18ได้12ได้50ออกไปแล้ว58ได้92ได้ มันก็เลยเหลือเลขอยู่แค่นี้ เหลือเลขล่างเหลือซ้ำนี่
ครับผม
มันบ่ได้มี6มันบ่ได้มีตัวอื่นมันมีตัวนี้ปะทะใส่กันมันก็คือ18มานี่ก็12 13บ่มี03ก็บ่เด่น มี92
ครับ
58 52บ่ดับเลข52บ่ได้ดับบ่มีเลข5ดับ มี5115 นั่นล่ะมันมีเท่านั้น
ครับ
ดับเท่านี้
โอ
นี่คือล่างสรุปให้แล้วสรุป
้ สรุป
แล้วล่างบ่เปลี่ยนมีเท่านี้ เอาล่างไปก่อนล่อขันน้ำมนต์เอาเลขบนตอนมาล่อเลข ขันน้ำมนต์บัดนี้
เอาพี่น้องชุดล่างครับผมเนาะสรุป
เอาล่างไปก่อนมีเท่านั้นล่ะ
ชุดสรุปแคปหน้าจอครับสำหรับชุดสรุปล่าง
อันนี้ให้ FC แคปหน้าจอไว้เลขดับเด้อ
ครับผม มาพร้อมกับเลขดับเนาะ
เลขดับ เอาตามนี่ละ ดับบนล่าง
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาเนาะเดี๋ยวจะว่าไม่เห็น เนาะ ชุดสรุปล่าง เนาะครับเนาะ เห็นชัดบ่พี่น้อง
โอ้ยเริ่มเขียนวันที่
ฮะ
อันนี้10เด้อเนี่ยเด้อ10หน่วย
<laughs>
วันที่16
เอาสุกๆมันๆครับ